โรคระบาดปริศนา เราเรียกเหตุการณ์นี้ว่า Dancing Plague มันเริ่มมาจากช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด เดือนกรกฎาคม ที่เมืองสตราสบูร์ก ประเทศฝรั่งเศส มีหญิงสาวผู้หนึ่งชื่อว่า ฟรอยด์ทอเฟีย อยู่ๆก็ออกมาเต้นรำบนท้องถนน และเต้นไปเรื่อยๆไม่หยุด ถึงขนาดที่เหนื่อยล้าจนทรุดลงไปกองกับพื้น พอได้พักจนหายเหนื่อยก็ยังลุกขึ้นมาเต้นต่อเหมือนมีใครมาบังคับ การเต้นของเธอกินเวลานานหลายวัน และเรียกผู้คนในเมืองให้มาดูเหตุการณ์ประหลาด ทางการสตราสบูร์กไม่นิ่งนอนใจ นำตัวหญิงสาวไปรักษาที่วิหารนักบุญไวทัส เนื่องจากเชื่อว่าเธอถูกคำสาปของนักบุญไวทัส ซึ่งเป็นผู้พลีชีพเพื่อศาสนา และเป็นนักบุญอุปถัมภ์การเต้นรำและการแสดง แต่เมื่อหญิงสาวออกจากเมืองไปแล้ว ผู้คนในเมืองก็เกิดอาการร่วมวงเต้นแบบเดียวกัน เริ่มจากสิบเป็นมากกว่า สี่ร้อย คน เจ้าหน้าที่ของเมืองต่างงงงวย ว่าทำไมชาวบ้านภายในเมืองถึงเต้นกันโดยไม่หยุดพัก และมีทีท่าว่าจะยังเพิ่มจำนวนคนอีกเรื่อยๆ ราวกับโรคระบาด อาการของพวกเขาเองก็ไม่ได้ดูมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำ ซ้ำยังต้องการความช่วยเหลือ เพราะไม่สามารถควบคุมให้ตัวเองหยุดเต้นได้ รัฐบาลท้องถิ่นและผู้นำศาสนาเลยหาทางแก้ปัญหา ตั้งทฤษฎีว่าในเมื่อคิดหาวิธีแก้ไม่ได้ ก็ต้องลองใช้พิษล้างพิษ การเต้นก็คงเป็นทางออกเดียว จึงจัดหอประชุมกลางเมืองขนาดใหญ่เพื่อให้คนที่มีอาการนี้มารวมตัวกัน ทั้งยังเชิญนักดนตรีมาเล่นเครื่องดนตรีเข้าจังหวะ รวมทั้งจัดหานักเต้นมืออาชีพมาช่วยให้คนในเมืองเต้นอย่างเพลิดเพลินมากขึ้น และแน่นอนว่าวิธีการนี้ไม่ได้ช่วยอะไร ผู้คนยังเต้นไม่หยุด เหตุการณ์นี้ดำเนินไปเรื่อยๆระยะเวลากว่าสองเดือน มีหลายคนที่หมดสติจากอาการเหนื่อยอ่อน บางรายก็เสียชีวิตจากการอุดตันของเส้นเลือดในสมองหรือหัวใจวาย สาเหตุของเหตุการณ์ครั้งนี้ยังเป็นปริศนาจนถึงปัจจุบัน โดยทางการแพทย์สมัยเก่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าต้นกำเนิดมันมาจากอะไร จึงมีหลายคำอธิบายที่นำมาถกเถียง บางก็บอกว่าเป็นเพราะอุณหภูมิในเลือดสูงเกินไป จึงทำให้มีอาการแปลกๆอย่างการเต้นรำ บางก็เชื่อว่าเป็นฝีมือปีศาจ เพราะสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้จะต้องมาจากสิ่งที่เหนือธรรมชาติ โรเบิร์ต บาโทโลมิว นักสังคมวิทยาชาวอเมริกันกล่าวว่า ผู้คนที่ออกมาเต้นรำเพราะเชื่อว่าจะกลายเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า และในศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็มีอีกทฤษฎีคือ ผู้คนที่ออกมาเต้นอาจเคยกินขนมปังที่ทำจากแป้งไรที่ปนเปื้อนเชื้อรา ซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้ส่งผลต่อสมอง ทำให้เกิดอาการชัก มีฤทธิ์หลอนประสาททำให้คนแสดงอาการต่างๆ นอกจากนี้ยังมีนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ชื่อว่าจอห์นวอลเลอร์ที่อธิบายว่าในปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นปีที่เกิดภาวะอดอยากเป็นจำนวนมาก ไม่สามารถผลิตอาหารได้พอและมีโรคติดต่อระบาดในหลายสถานที่ จนทำให้ชาวเมืองต่างเกิดความเครียดจนแสดงออกมาทางด้านร่างกาย แต่เหตุการณ์แปลกประหลาดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศสเป็นที่แรก มีบันทึกว่าในปี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เดือนมิถุนายน เมืองอาเคน แถบตะวันตกของประเทศเยอรมนี ก็เคยเกิดเรื่องคล้ายๆกันขึ้น คนที่เดินตามถนนกรีดร้องเหมือนประสาทหลอน ทั้งยังเต้นรำท่าแปลกๆเดินและบิดตัวไปมาจนหมดเรี่ยวแรง ซึ่งโรคนี้ยังแพร่กระจายไปถึงประเทศเนเธอร์แลนด์ ตามเส้นทางแสวงบุญต่างๆอีกด้วย แต่ไม่ว่าจะเพราะอะไร Dancing Plague ก็ยังคงถูกจดจำสืบมา ในฐานะของโรคประหลาดที่ไม่สามารถหาคำอธิบายได้อย่างชัดเจน ว่าเกิดขึ้นจากอะไร และคาดว่าจะยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครออกมาไขให้กระจ่างไปอีกนานแสนนาน